ไม่เยอะค่ะ นิดเดียว พอหายอยากพอค่ะพี่กินพอหายอยาก ก็อย่าเยอะมาก หวานกำลังดีค่ะ หวานไม่มาก กินฟักทองต้มฟักทองนึ่งเปล่าๆ จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี เบรกไม่อยู่ค่ะ ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย เพราะผู้สูงอายุ ชามเบ้อเร่อเลย <laughs> แต่ไม่เยอะครึ่งชามนิดเดียวค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ แกงบวชฟักทองค่ะ แกงบวชฟักทองมันๆเลยค่ะ นานๆที ฟักทองมันมาก บวชฟักทองค่ะ แกงบวชฟักทองมันๆเลยค่ะ นานๆที่ถ้าเป็นฟักทองเปล่าๆนึ่ง เปล่าๆกิน มีประโยชน์ค่ะฟักทอง แต่อย่าถ้ามาใส่กะทิใส่น้ำตาลแบบนี้ เบรกไม่อยู่ค่ะ ถ้าเป็นฟักทองเปล่าๆนึ่ง เปล่าๆกิน มีประโยชน์ค่ะฟักทอง แต่อย่าถ้ามาใส่กะทิใส่น้ำตาลแบบนี้อายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี กินพอหายอยาก ก็อย่าเยอะมาก หวานกำลังดีค่ะ หวานไม่มาก เนี่ย ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย เพราะผู้สูงอายุ อร่อยค่ะ บวชฟักทองค่ะ แกงบวชฟักทองมันๆเลยค่ะ นานๆที่อายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี ถ้าเป็นฟักทองเปล่าๆนึ่ง เปล่าๆกินมีประโยชน์ค่ะฟักทอง แต่อย่าถ้ามาใส่กะทิใส่น้ำตาลแบบนี้ ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย เพราะผู้สูงอายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี ชามเบ้อเร่อเลย <laughs> แบบไม่เยอะครึ่งชามนิดเดียวค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ แกงฟักทองมันมาก เนี่ย ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย เพราะผู้สูงอายุ ไม่เยอะค่ะ นิดเดียว พอหายอยากพอค่ะ ฟักทองมันมาก ฟักทองมันมาก เนี่ย ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย เพราะผู้สูงอายุ อร่อยค่ะ กินฟักทองต้มฟักทองนึ่งเปล่าๆ จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ฟักทองมันมาก ฟักทองมันมาก ไม่เยอะค่ะ นิดเดียว พอหายอยากพอค่ะ บีบไม่อยู่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ นิดเดียว พอหายอยากพอค่ะ บีบไม่อยู่ค่ะ อายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี บีบไม่อยู่ค่ะ อายุมากแล้วกิน ของหวานเยอะๆจะไม่ค่อยดี ชามเบ้อเร่อเลย <laughs> แบบไม่เยอะครึ่งชามนิดเดียวค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ แกงบวชฟักทองค่ะ แกงบวชฟักทองมันๆเลยค่ะ นานๆทีกินพอหายอยาก ก็อย่าเยอะมาก หวานกำลังดีค่ะ หวานไม่มาก ถ้าเป็นฟักทองเปล่าๆนึ่ง เปล่าๆกินมีประโยชน์ค่ะฟักทอง แต่อย่าถ้ามาใส่กะทิใส่น้ำตาลแบบนี้ ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย สำหรับผู้สูงอายุ ถ้าเป็นฟักทองเปล่าๆนึ่ง เปล่าๆกินมีประโยชน์ค่ะฟักทอง แต่อย่าถ้ามาใส่กะทิใส่น้ำตาลแบบนี้ ก็ต้อง พยายามกินน้อยหน่อย สำหรับผู้สูงอายุ ฟักทองมันมาก ไม่เยอะค่ะ นิดเดียว พอหายอยากพอค่ะ เบรกไม่อยู่ค่ะ